ไฟอะไรเนี่ย
จุดจุดเทียน
หรือเอามาไว้เนี่ยไฟ
ไส้หายไส้หมด
หมดหมดหมด
ไส้หมดไหม
ถ้ำถ้ำอะไรครับพระอาจารย์
ถ้ำม่วง
ถ้ำม่วงเนาะครับเนาะ ข้างบนกันถ้ำม่วงเนาะอันนี้แหละที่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 บอกว่าเป็นถ้ำเป็นถ้ำนั่นหรอครับ
ที่เราลงมานี่คือถ้ำม่วง
ข้างบนผาจันทร์เหรอ
อืม
ข้างบนที่เราทาง
นี่ก็คือถ้ำม่วงนะครับ ถ้ำม่วงนี่ ขึ้นขึ้นกับ
อำเภอเต่างอย
อำเภอเต่างอยตำบลยังครับ
บ้านบึงสาบ้านบึงสา
บ้านบึงสานะครับ
ใครเอาขวดน้ำมาไหมขวดน้ำเปล่าๆเออเดี๋ยวเอาน้ำแร่
ผมกูนี่
โอ้ชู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 
ระวังเด้อระวังเด้อครับ
พระอาจารย์มีความรู้สึกยังไงครับ
ครับ
เป็นยังไงครับได้ลงมาแล้ว
ตื่นเต้น
เย็นดีเนาะ อยากอยู่แบบนี้นานๆไหมครับ อ๋อ นี่ครับ
มีความรู้สึกว่าตื่นเต้น
กำลังลงมานะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับต้องระวังมืด นะครับ
จุดเทียนบอกจุดเลยจุดเลย
มาหาแก
คือคือคืออย่าลงไปเส้นนั้นนะครับ
อืม
ข้างล่างเนี่ยอย่าลงไปนะครับมันจะเป็นเหว มาทางนี้นะมาทางนี้อย่าลงไปนะ
ว่าไว้ก็ยังวะ
คือมาในเฉพาะหน้าหน้าหน้าแล้งนะถ้าหน้าฝนถ้าน้ำติดปากถ้ำเราออกไม่ได้นะ
อ๋อ ถ้ำนี้เป็นปะครับ อืม
ป่าอยู่ครับ
พระ
นี่นี่เป็นน้ำแร่ครับนี่น้ำแร่
สามสิบเจ็ดองค์นะครับได้เดินทางมายังถ้ำ
น้ำหยดทีละหยดทีละหยด
ม่วงนะครับ
เอาใครใครใครมาชิมน้ำแร่ก่อนครับนี่ มันจะเป็นน้ำพิเศษ ลองลองดูนี่มันจะออกอ่ะลองดูความรสชาติของมันจะออก
พระอาจารย์เป็นว่าเป็นน้ำวิเศษนะครับอาจารย์
กินแล้วแบบหายโรคหายภัยมันจะกลั่นกรองมาจากตัวธรรมชาติของมันนะออกเปรี้ยวๆไหมเปรี้ยวๆฝาดๆไหม อืม
ครับ
เออดีโรคดีภัย
ดีโรคดีภัยนะครับ
อืมอืมเอาลองดูนี่ ดีเจ็บแข้งเจ็บขาดีบัดเป็นโรคปอดโรค โควิดตายได้บัด
หืม แม่นบ่ครับอาจารย์
เออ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  เป็นไงแซ่บบ่เออ
อ๋อ
แซ่บครับแซ่บแซ่บ
เออ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเดี๋ยวนะค่อยๆตัก
ส้มส้มหินเนาะ
เออมันจะหยดลงมา
คือยังเฮา
นี่นี่ครับป่องป่องเมื่อกี้มันหยดลงมาทีละหยดทีละหยดทีละหยดเห็นไหมเขาเรียกว่าน้ำหยดทีละตุ่มทีละหยดลงใส่ตุ่มมันยังเต็มเห็นไหม
น้ำหยดลงหิน
เออ
ทุกวันหินมันยังก่อน
เออ อันนี้มันลงลงตุ่มเดี๋ยวไม่ใช่หิน
ฮะ
ลงตุ่มน้ำหยดลงตุ่ม สักวันหนึ่งตุ่มก็ยังเต็มน้ำ
โอ้ครับ ที่หลายขวดเนี่ยเขาปากมากครับ
เออเอาเลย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 
นี่นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลากลางคืนนะครับ สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง น นะครับ ห้าโมงสามสิบเอ็ดนาที ไม่ใช่เวลากลางคืนนะครับ เราเดินลงมายังถ้ำม่วงนะครับ วัดถ้ำแก่นผาจันทร์ ตำบล
จันเพญ
จันเพน บ้าน
บึงสา
บ้านบึงสานะครับตำบลจันเพนนะครับ
เออ
อำเภอเต่างอย
ขึ้นไปได้ครับนี่
จังหวัดสกลนครนะครับ
ถ้าขึ้นไปแล้วมันจะร้อนเนี่ย
รสชาติ
ส่วนมากจะลงมาอยู่แค่นี้เลย
ฮะ ขักกว่าน้ำขวดนี่
มีพระบวช
น้ำแหละ
หมู่ อุปสมบทหมู่
พระอาจารย์มีเคยอยู่ในภูมิ
สามสิบเจ็ด รูป
มันละเย็นและเย็นเย็นเลย
สามสิบเจ็ดรูป
เย็นไม่ต้องใส่น้ำแข็งอ่าเย็นเลยแหละ
ได้เดิน ธุดงค์มายังวัด
เย็นปะน้ำแข็งบ่
ถ้ำ
ครับ
แก่นจันทร์นะครับ
ขอขอบคุณ
แต่
ถ้าหน้าหนาวยิ่งจะเย็นกว่านี้เลย
ใช้นี่ได้กินเมื่อปีนี้เด้อครับ
ท่าน พระอาจารย์ก็ได้นำธุดงค์ขึ้นมายังถ้ำม่วง
ไม่
เพื่อ
นี่ได้เลยครับโอ้ไปหมดดิปีนั้นที่มา
มาชมนะครับ นี่ครับ
นี่ลงมาเนาะ
ชมสถานที่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดิน ไปรอบๆนะครับ
แล้ว
อืม
ค่อยตัดโซ่ใช้ในโลกมันเยอะ
เนี่ยข้างบนนะครับ นี่คือข้างบนนะครับ อ๋อจะมีเชือก
มันเยอะมาที่ละยศที่ละยศ
มีเชือกขึ้นข้างบนนะครับ
นาทีนึงประมาณสองยศอยู่แล้ว เออเชือกเลยอ๋อใครจะขึ้นไปก็ได้นะแล้วแต่
นี่ครับ จะมีเชือกขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ยังเพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มา รู้ว่ามีถ้ำที่ สวยงามนะครับ
ต่อไปจะมีโอกาสจะมาปั้น
ก็เป็น
ปั้นเจดีย์ใต้ถ้ำ เจดีย์นิ่ม
นี่คือ
เจดีย์นิ่ม เอาดินเนี่ยปั้นเป็นเจดีย์
พระอาจารย์ครับ
ฮะ
เชือกนี้ขึ้นไปข้างบนได้ไหมครับ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นมาข้างบนแต่มันจะมีชั้นหนึ่งเด็กข้างบนน่ะ
อ๋อมีชั้นหนึ่ง
เออชั้นหนึ่ง
ขึ้นเป็นหลังเขาเลยเปล่าครับ
บ่บ่บ่ขึ้นได้ไปลงมาคือเก่า
อ๋อครับ ท่านพระครูก็กำลังเดินลงมานะครับขนาด เดินไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
เอาจอกมาใส่จอก
ครูบาดิษ มาพี่ไหนครับ ขึ้นมาเนี่ยครับ ขึ้นมาเลย ผมนำทางเหรอฮะดวก ก็ประมาณผมจะขึ้นไป ลองลองดูนะครับประมาณ ปลายๆให้พระครูบา
ขึ้นอีกชั้นนึงแต่มันต้องขึ้น
ก็
มันมันสั้นกันนะ
มีเชือกนะครับ
เออนี่
แต่ค่อนข้างที่จะ ลาดชันมากนะครับ
แต่ผมไม่ได้ขึ้นไปน้ำด้วยครับ
ผมต้องขึ้นมาครับ
ปูปูจะได้สวดมนต์นี้
โอ้ยังอีก ไกลมากครับ
นี่ก็ปูนี่นะ
ไกลมากครับ
ครับผม
น้ำ
ขึ้นหัว
เปรี้ยวฝาด
ชันได้บ่
เปรี้ยวฝาดเป็นน้ำที่ดี
สายรัดเอวครับ ขึ้น ข้างบน
ทุกคนทุกคนประทานวัตถุ อาจารย์ที่ข้าง หายเจ็บหายไข้หายปวด
ออกฝาดฝาดส้มเปรี้ยวเป็นน้ำแบบเอาไปวัดดูประมาณประมาณเจ็ดร้อย
เดี๋ยวจะส่งเสียงให้
ค่า พี เอช ของน้ำประมาณ
เป็นป่องมันเทิง
ฮะ
เป็นป่องมันเทิง
ทางนี้ครับมีสั้นนึงครับเป็น
อุตส่าห์แล้วเราปฏิวัติปฏิสัง
อย่าดึงนะมันอยู่ในเอวผมนะ
จีวรหลวงพ่อเลยจ้ะ จีวรหลวงพ่อไหม
นี่ครับ
ลงมาทุกวันอาจารย์ โอ้
บัดนี้ เห็นไหมเห็นแสงไหม
เห็นแต่แสงไม่เห็นคน
เห็นแต่แสงนะครับเนาะ
ครับผม
เห็นไหมครับ
อยู่ไกล
ก็ยังอีกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ
เพราะผมขึ้นไม่ฮอต
อาจารย์นาดีบ่นะ อ๋อปากแห้งเลย สุดยอดเลยละพอที่ฮะ เดี๋ยวพ่อเอาก่อน ขึ้นมานี่ก็สุดยอดเลยล่ะ
เดี๋ยวจะลงนะครับเพราะว่า
เสียงผมค่อยเจ็บเสียงขึ้นไปเจละหน่อยอยู่ครับครับมันเป็นเป็นไม้
ท่านท่านเห็นเรื่องเป็น
ของป่าถึงเท่าไหร่แล้ว เออป่าใหญ่เลย
เอาดินผสม
ก็ยังพอไป
คือจะจะเจดีย์
พอเริ่มป่าจะ ให้จ่าน้ำอะไร
ขึ้นลงยากกว่าขึ้นอีกแล้ว
ตะลุดลงมาเลยครับ
น้ำมันน้ำมันขึ้นอยู่บ่อาจารย์พงษ์เนี่ย เวลาน้ำฝนน้ำมันขึ้นอยู่
ขึ้นไปต้อง ใช้แสงสว่างหลายนะ
ให้ท่วมไม่ท่วม เดี๋ยว
ช่างเดี่ยว ชาแนล
อ่าครบหรือยังจะได้สวดมนต์
ทดลองเอง ขึ้นไปพิสูจน์เอง
ดีนี่ดีนะที่
ลงมาเราโยมนะ
ได้เรียน พอมีอันนั้นอีก
เออนั่นละโยมโยม คงจะโยม เอเอนะเออโยมนี่ก็ไม่ต้องมาหรอก
อืมครับ
เอาตรงไหน ทางนี้เนาะ
อาจารย์อาจารย์ ลงมาแม่
เอาลงมาสวดมนต์แล้ว
โอ้
เออเป็นบุญบนวาสนาก็ต้องไปถึงเชียงใหม่เนาะ
โอ้ขับมาใหม่เลย
อยู่ในสกลนี่ก็สุดยอดแล้ว
ต้อง ต้องมาใหม่แล้ว
อยู่ในสกลก็
ต้องหาพระพุทธรูปมาไว้องค์หนึ่งสักหนึ่ง
สุดยอดแล้ว
หาพระพุทธรูปไว้มาไว้สักองค์หนึ่ง วัดนี้หลัง ขนาดนี้แหละ
เอาพระเราลงมาหมดหรือยัง ฮะเอาลงนะก่อนลงข้างบนก่อน ลงข้างบนเพ้อนะคือเก่งแท้
นั่งไว้เนาะ
เอออาจารย์นี่ก็สู้เนาะ หัวลุกในงานเนี่ย
นะครับ
อาจารย์นี่
ลงมาแล้วครับ
เพ้อ
จับเสือกลงมาเลยครูบา
จับเชือกจับเชือก
จับเสือกถอยหลังลงมาเลยครับ อันตรายเลย
เพ้อเนี่ยฮะ
ปะตองครับ
ปลาตองเป็นเพ้อ
ปะตองโคโก้ครับ นี่
อาจารย์เปียกเนี่ย ไอ้สำเนียงต้นบ้านยังบันทึกได้
นี่ครับ ยังยังขึ้นเทิงเลยนะครับยังขึ้นเทิงหน่อย นี่ครับ ข้างบนนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับประมาณ สี่สิบเมตร ตอนนี้เวลา สิบ เวลาห้าโมง ห้าโมงสี่สิบ
เสียงโยมผู้หญิงบ่นะ
ห้าโมงสี่สิบ นะครับพระจะอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ
โอ้โยมยอมได้โยมผู้หญิงเลย มีสำเนียง
ไม่ใช่กลางคืนนะครับนี่กลางวันนะครับ
มาลุกเนาะลองนี่นะสีมันหัวใหญ่นะ
โอ้ย
นั่งนั่งลงนั่งลงพร้อมหรือยัง
เพิ่งรู้นะครับว่าสกลนครก็มีสถานที่อย่างนี้ไม่ต้องไปถึง
พร้อมหรือยัง พร้อมไหมเนาะ
จังหวัดอื่นนะครับ
นั่งลงนั่งลง
เชียงใหม่เชียงรายไม่ต้องนะครับ
พร้อมแล้วกราบพระกราบ กราบ กราบ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเร นะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ